นึกถึงศิลาจารึกพระขุนรามคำแหง เรื่องความอุดมสมบูรณ์ เมืองดีคนดีอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แต่ว่าในจารึกหลักเดียวกันเนี่ย ก็มีพูดถึงคำว่าพระคบพุงผีด้วย
เทวดาอารักษ์ประจำเมืองอะไรทำนองนั้นทำหน้าที่ดูแลปกป้องเมืองสุโขทัย
อ๋อ เหมือนผีบ้านผีเมือง
ประมาณนั้นครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆคือ การที่เรื่องนี้มันถูกจารึกไว้ในศิลาจารึกหลักเลยเนี่ยแหละครับ
จริงด้วยค่ะ มันอยู่ในจารึกสำคัญเลย
ครับ มันเหมือนการบอกว่า ราชสำนักสุโขทัยเองก็ยอมรับความเชื่อเรื่องผี เรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ ควบคู่ไปกับศาสนาพุทธที่รับมาเป็นหลักแล้วนะ
เหมือนเป็นการผสมผสานความเชื่อเก่าเข้ากับของใหม่เหรอคะ หรือว่า มันเป็นการบริหารจัดการความเชื่อคนในอาณาจักรด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ คือการยอมรับความเชื่อดั้งเดิมแบบเนี้ยมันอาจจะช่วยให้ คนที่เขานับถือผีมาก่อน รู้สึกว่า เออ ความเชื่อของเขาก็ยังสำคัญอยู่นะ ไม่ได้ถูกปัดทิ้งไปซะหมด มันอาจจะเป็นเรื่องการเมืองการปกครองด้วยซ้ำไปนะครับทำให้คนรู้สึกเป็นพวกเดียวกันง่ายขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เราขยับมาดูสมัยอยุธยากันบ้างนะคะ เมืองหลวงเก่าแก่ 400 กว่าปี แน่นอนว่าเรื่องแนวนี้ต้องมีเยอะขึ้น และบางเรื่องเนี่ยคนที่เจอไม่ใช่ใครแต่เป็น พระมหากษัตริย์เองเลย
ใช่ครับ มีบันทึกไว้เหมือนกัน
อย่างเรื่องแรกสมัยสมเด็จพระราเมศวร มีบันทึกในพงศาวดารว่าตอนท่านจะเสด็จขึ้นบันได ก็เจอวิญญาณผู้หญิงสูงศักดิ์คนหนึ่ง บางที่ก็บอกว่าชื่อท้าวมน บางที่ก็ว่าน่าจะเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์มานั่งขวางทางไว้ไม่ให้ขึ้นไป
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ลึกลับมากครับ เพราะบันทึกมันสั้นมากๆเลย ไม่ได้บอกเลยว่า ทำไมถึงมาขวางหรือว่ามีความแค้นเคืองอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ทิ้งไว้แค่นั้นเลยนะคะ
ครับ มันเลยน่าคิดว่า หรือคนสมัยนั้นเขารู้นัยยะอะไรบางอย่างที่เราสมัยนี้ไม่รู้แล้ว อาจจะเป็นลางบอกเหตุ หรือเป็นสัญลักษณ์ความขัดแย้งที่เราไม่เข้าใจแล้วก็ได้ครับ เหลือแค่เรื่องแปลกๆนี่แหละ
ลึกลับจริงๆค่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยค่อนข้างชัดเจน แต่ก็ สะเทือนใจเหมือนกัน เกิดในสมัยสมเด็จพระเพทราชา เกี่ยวกับเจ้าพระขวัญ พระโอรสแท้ๆของท่าน
ครับ เจ้าพระขวัญ
ที่ถูกพระเจ้าเสือซึ่งเป็นพระโอรสบุญธรรมของพระเพทราชาเนี่ยลวงไป สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์
ครับ ใช่ครับ โศกนาฏกรรมเลย
มีรายละเอียดเล่าว่าก่อนที่เจ้าพระขวัญจะถูกลวงไปเนี่ยท่านกำลังเสวยแตงโมอยู่ พอมีคนมาตามก็เลยวางชิ้นที่กินค้างไว้กะว่าเดี๋ยวกลับมากินต่อ
แต่ก็ไม่ได้กลับมา
ใช่ค่ะ แล้วพงศาวดารก็บันทึกต่อว่าหลังจากท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ดวงพระวิญญาณก็มาเข้าเฝ้า สมเด็จพระเพทราชา
แล้วก็มาทูลขอ
ขอผลแตงโมที่เหลืออีกครึ่งซีกนั้นหน่อย
โอ้โห ฉากนี้มัน มันกินใจมากนะครับ คือมันสะท้อนได้หลายอย่างเลย อาจจะความอาลัยในสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ หรือแบบความผูกพันกับพ่อ หรืออาจจะหมายถึงว่าท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้กลับไปกินแตงโมต่อนะครับ เป็นภาพความผูกพันพ่อลูกที่ จบลงแบบน่าเศร้ามากๆเพราะการเมืองแท้ๆ
ฟังแล้วเศร้าตามเลยค่ะ แต่มันก็ทำให้เห็นนะคะว่าความเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องการสื่อสารหลังความตายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนในสังคมอยุธยาเขารับรู้กันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดา แต่คือในวังเลย
ใช่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของโลกทัศน์เขาเลย
ทีนี้ข้ามมาฝั่งรัตนโกสินทร์บ้างค่ะ เรื่องเล่าในวังก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีผู้บันทึกคนสำคัญเลยคือพระอมรดรุณี หรืออมรดรุณารักษ์
อ๋อ ท่านนี้บันทึกไว้เยอะครับ
ใช่ค่ะ ท่านเป็นข้าราชสำนักฝ่ายใน แล้วก็รวบรวมเรื่องผีในวังไว้หลายเรื่องเลย เหมือนเป็น นักเล่าเรื่องสยองขวัญประจำราชสำนักไปเลยนะคะ
ครับครับ ดังมาก
เรื่องที่ดังมากๆ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องดวงพระวิญญาณของรัชกาลที่ 3 ค่ะ มีบันทึกไว้2เหตุการณ์คล้ายๆกัน เรื่องแรกมาจากคุณท้าวโสภานิเวศ ซึ่งเป็นญาติของพระอมรดรุณีเอง ท่านเล่าว่าตอนอยู่เวรดึกที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ย ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ครับ
ชายรูปร่างท้วมๆนุ่งผ้าลอยชายสีแดง เดินตรวจไปตรวจมา ซึ่งลักษณะเนี้ยตรงกับที่เขาลือกันว่าเป็นลักษณะของร.3แม้ท่านจะไม่เคยเห็นองค์จริงก็ตาม แล้วก็หายไป
ไม่ได้ทำอะไรแค่มาตรวจตรา
ใช่ค่ะ เหมือนมาตรวจตามปกติ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถท่านยังทรงพระเยาว์มากๆกำลังเล่นซ่อนแอบกันตอนค่ำๆในพระที่นั่งองค์เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เจอชายแก่ ร่างท้วม นุ่งผ้าแดงลักษณะคล้ายๆกัน พอท่านชี้ไปที่พระบรมสาทิสลักษณ์ร.3พวกมหาดเล็กข้าหลวงก็จำได้ รีบพาท่านเสด็จกลับไปเฝ้าสมเด็จพระพันปีหลวงเลย
ประเด็นน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ คือปฏิกิริยาของสมเด็จพระพันปีหลวง พระราชมารดา พอทรงทราบเรื่องเนี่ย พระองค์ทรงเชื่อนะครับ แล้วก็ให้คนจัดดอกไม้ธูปเทียน ไปขอขมาเงียบๆ ไม่ได้เอะอะอะไร
ท่านเชื่อจริงๆเหรอคะ หรือว่า
ครับ อาจจะทรงเชื่อจริง ๆ แล้วก็ เคารพยำเกรงในพระบารมีของร.3หรืออาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้ คือปรามพระโอรสทางอ้อมว่า ดึกๆค่ำๆไม่ควรมาเล่นเสียงดังรบกวนสถานที่ แต่ไม่ว่าจะยังไง การที่เรื่องนี้มันมาจากคนในวังที่น่าเชื่อถือเกี่ยวข้องกับเจ้านายชั้นสูง มันก็ยิ่งทำให้เรื่องดู มีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็เล่าต่อๆกันไป
เหมือนกับว่าแม้จะสวรรคตไปแล้ว แต่พระบารมีหรือตัวตนของกษัตริย์องค์ก่อนๆก็ยังเหมือนสถิตอยู่ในที่นั้นๆนะคะ
ใช่ครับ เป็นความเชื่อแบบนั้นเลย
นอกจากวังหลวงแล้ว ที่วังหน้าเองซึ่งปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ก็มีเรื่องเล่าความเฮี้ยนเหมือนกันนะคะ
ครับ วังหน้านี่ก็ขึ้นชื่อ
มีบันทึกจากหม่อมเจ้าขจรปรีดี ท่านเล่าว่าตอนเด็กๆ ตามเสด็จเจ้านายองค์หนึ่งไปวังหน้าตอนกลางคืน แล้วขบวนเสด็จก็ต้องหยุด
ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะเจอผู้หญิงแก่ นุ่งขาวห่มขาว นั่งอยู่ข้างทางค่ะ แล้วเจ้านายองค์นั้นที่ไม่ได้ระบุพระนาม ท่านก็จำได้ แล้วก็ตรัสออกมาว่ายายจ้อย
ยายจ้อย
ใช่ค่ะ ซึ่งทุกคนในขบวนตอนนั้น ยกเว้นมจขจรปรีดีที่ยังเด็กอยู่ รู้กันหมดว่ายายจ้อยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อ้าว เจอผีสิครับแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่บันทึกก็จบแค่นั้น ไม่ได้เล่าว่าเกิดอะไรต่อ หรือยายจ้อยเป็นใคร แต่ก็เป็นอีกเรื่องที่ยืนยันว่าคนในวังเขาก็เจอเรื่องแปลกๆ ในวังหน้าเหมือนกัน
ครับผม
พูดถึงวังหน้าแล้วเนี่ยก็คงต้องเจาะเรื่องที่ดังที่สุดเลย คืออาถรรพ์วังหน้า
ครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่
คำว่าวังหน้าเนี่ยมันมีความหมายซ้อนกันใช่ไหมคะ คือเป็นทั้งชื่อสถานที่คือพระราชวังบวรสถานมงคล แล้วก็เป็นชื่อตำแหน่ง คือพระมหาอุปราช ผู้มีสิทธิ์สืบราชสมบัติคนต่อไป
ถูกต้องครับ ความหมายมันควบกันอยู่ จุดเริ่มต้นของเรื่องอาถรรพ์นี้ ต้องย้อนไปถึงวังหน้าพระองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์เลย คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
วังหน้าพระยาเสือ
ใช่ครับ วังหน้าพระยาเสือ พระอนุชาแท้ๆของรัชกาลที่หนึ่ง ท่านเป็นนักรบคนสำคัญ กู้บ้านกู้เมืองมาด้วยกัน แล้วก็เป็นคนคุมสร้างวังหน้าเองด้วย ว่ากันว่าท่านผูกพันแล้วก็หวงแหนวังนี้มากๆ พอใกล้จะสิ้นพระชนเนี่ย มีเรื่องเล่าว่าท่านรู้สึกน้อยใจ อาจจะมีประเด็นขัดแย้งเรื่องอำนาจกับทางวังหลวงอยู่ลึกๆด้วย
อย่างเรื่องแข่งเรือ เรื่องเล่นโขนที่เกือบจะมีเรื่องกันใช่ไหมคะ
ครับครับ เรื่องพวกนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แล้วพอรวมกับความรู้สึกน้อยใจ ความหวงแหนวังที่สร้างมากับมือ มันก็เลยนำไปสู่คำสาปแช่งที่เล่ากันมา
ที่ว่ากันว่าท่านให้นั่งเสลี่ยงไปรอบวัง แล้วก็ประกาศสาปแช่งออกมา ประมาณว่าใครที่ไม่ใช่ลูกหลานของท่าน ถ้าไม่อยู่ที่วังนี้ ขอให้มีอันเป็นไป ขอให้วิบัติ
ครับ เนื้อหาประมาณนั้นเลย สะท้อนความรู้สึกที่ทั้งรักทั้งแค้น ผูกพันมาก
แล้วคำสาปนี้ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะ มันก็ดูเหมือนจะส่งผลต่อๆมาจริง ๆ ในรัชกาลหลังๆ
ใช่ครับ มันมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องตำแหน่งวังหน้าชัดเจนมาก ลองไล่ดูนะครับ พอวังหน้าพระยาเสือสิ้นพระชนรอหนึ่งเองท่านก็ไม่ตั้งใครขึ้นมาแทนอีกเลย แล้วก็ไม่ให้รอสองตอนนั้นยังเป็นเจ้าฟ้าฉิมไปอยู่ที่วังหน้าด้วย บอกว่าเขาแช่งไว้
อื ขนาดนั้นเลย
ครับ พอมาสมัยร.2ท่านก็ตั้งพระอนุชาเป็นวังหน้า แต่ใช้วิธีแก้เคล็ด คือให้เสกสมรสกับพระธิดาของวังหน้าพระยาเสือองค์กร ให้ถือว่าเป็นเขย เป็นลูกหลานจะได้อยู่ได้
แล้วอยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้ครับ แต่ก็สิ้นพระชนก่อนร.2อยู่ดี
อ้าว
สมัยร.3ก็เหมือนกันครับ ตั้งวังหน้าองค์ใหม่ กรมหมื่นศักดิ์สิพลเสพ ก็ให้แต่งงานกับเชื้อสายวังหน้าพระยาเสือแก้เคล็ดแบบเดิม ก็อยู่ได้ แต่สุดท้ายก็สิ้นพระชนก่อนร.3อีก
โหสองสมัยติดเลยนะคะ
ครับ พอมาสมัยร.4คราวนี้ไม่ใช้วิธีแต่งงานแก้เคล็ด แต่ท่านตั้งพระอนุชา คือเจ้าฟ้าจุฑามณี เป็นกษัตริย์องค์ที่สองเลย คือพระปิ่นเกล้า แล้วก็ทำพิธีสะกด หรือฝังอาถรรพ์ใหม่ ตามป้อมตามประตูต่างๆ ในวังหน้า
เป็นการแก้แบบเอาจริงเอาจังขึ้น
ครับ แต่ผลคือพระปิ่นเกล้าก็สิ้นพระชนก่อนร.4อยู่ดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านตั้งโอรสของพระปิ่นเกล้า คือ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเป็นวังหน้า คราวนี้ไม่ได้แก้เคล็ดอะไร แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่เลยคือ วิกฤตการณ์วังหน้า
ที่มีเหตุไฟไหม้ในวังหลวงแล้วทหารวังหน้าไปช่วย แต่ถูกมองว่ายกพวกไปเยอะเกิน จนเกือบจะรบกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับวุ่นวายมาก จนวังหน้าวิชัยชาญต้องหนีไปพึ่งกงสุลอังกฤษ รัชกาลที่ 5 ต้องทรงไกล่เกลี่ยให้กลับมาได้ แต่ก็ลดอำนาจลงไปเยอะ
แล้วพอวังหน้าวิชัยชาญที่วังคต ใช้คำว่าที่วังคตเพราะท่านไม่ใช่โอรสกษัตริย์โดยตรง รัชกาลที่ 5 ก็ทรงตัดสินใจครั้งใหญ่เลย
ครับ คือยกเลิกตำแหน่งวังหน้าไปเลย
แล้วก็ตั้งตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นมาแทน เป็นรัชทายาทแทน
ถูกต้องครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานวังหน้า แล้วก็ ปิดเรื่องอาถรรพ์นี้ไปพร้อม ๆ กันเลยหลังจากดำเนินมาเกือบ100 ปี
โห ฟังแล้วก็น่าคิดนะคะว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์จริง ๆ หรือมันเป็นแค่ภาพสะท้อนปัญหาการเมือง การคานอำนาจ ความขัดแย้งระหว่างวังหลวงกับวังหน้ากันแน่
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย คือเหตุการณ์มันประจวบเหมาะมาก ที่วังหน้าหลายพระองค์สิ้นพระชนม์ก่อนกษัตริย์ติดต่อกัน มันก็ยิ่งเสริมให้คนเชื่อเรื่องคำสาปมากขึ้นไปอีก หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องการเมืองที่ซับซ้อนมากๆกันแน่
เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบตายตัวนะคะ นอกจากเรื่องผีเรื่องอาถรรพ์แล้ว ก็ยังมีบันทึกเกี่ยวกับพวกลางบอกเหตุต่างๆ ด้วย โดยเฉพาะช่วงก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
ครับ ช่วงนั้นบันทึกไว้เยอะเลย สะท้อนความเชื่อเรื่องลางร้ายชัดมาก
อย่างเช่นเรื่องพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรที่โรงแสงน่าจะเป็นคลังอาวุธอะค่ะ ที่ว่ายลุกขึ้นมากระทืบพระบาท เหมือนโกรธที่รักษาเมืองไว้ไม่ได้
ครับ แล้วก็มีเรื่องกาบินไปชนยอดพระศรีสรรเพชญมหาธาตุซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลางของเมืองเลย การที่สัญลักษณ์สำคัญถูกกระทบกระเทือนก็ถือเป็นลางร้าย
แล้วก็เรื่องที่สำคัญมาก คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง มีน้ำพระเนตรไหลออกมาเป็นเลือด
ครับ อันนี้ถือเป็นลางใหญ่เลยว่าจะเสียเมือง การบันทึกเรื่องพวกนี้ไว้ในพงศาวดารเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการ พยายามหาคำอธิบายให้เหตุการณ์ร้ายแรงที่กำลังจะเกิด หรือเป็นการตอกย้ำเรื่องบุญกรรมบารมีของผู้ปกครอง ว่ามันสัมพันธ์กับชะตาบ้านเมืองนะ
พูดถึงพระบรมรูปพระนเรศวรองค์ที่กระทืบพระบาทนั่น มีคำถามต่อมาว่า แล้วท่านหายไปไหนหลังเสียกรุง ก็มีคนเชื่อกันว่ามีคนอัญเชิญหนีออกมาได้ แล้วก็นำมาถวายรอหนึ่งที่กรุงเทพ
มีหลักฐานว่ารอหนึ่งท่านได้รับเทวรูปพระนเรศวรองค์หนึ่งมาจริง ๆ ครับ แล้วก็โปรดให้นำไปไว้ที่ห้องภูษามาลา คือห้องเก็บเครื่องทรง เครื่องแต่งพระองค์ มีคนสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหุ่นจำลองพระองค์จริง ที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยา เอาไว้ลองฉลองพระองค์ เพราะท่านออกรบบ่อย ไม่ค่อยได้ประทับในวัง แต่ก็ ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นองค์เดียวกับที่กระทืบพระบาทในตำนานหรือเปล่านะครับ
แต่ถึงจะไม่ใช่องค์เดียวกัน องค์นี้ก็ยังได้รับการเคารพบูชาต่อมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังคงมีการเชิญเครื่องสักการะ ไปบูชาในพระราชพิธีสำคัญสำคัญอยู่เสมอ อย่างพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก็ยังทำกันอยู่ แสดงถึงความผูกพันทางจิตวิญญาณกับกษัตริย์องค์ก่อน
นอกเหนือเรื่องวัตถุแล้ว ความเชื่อในตัวพระบารมีของกษัตริย์เองก็สำคัญ อย่างสมัยร.5 มีเรื่องไข้ป่าระบาดหนักที่ปราจีนบุรี
ๆครับ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือผีป่า
ใช่ค่ะ พอร.5 เสด็จไป ท่านก็แค่ทรงลงพระปรมาภิไธยย่อจปร กับปีรศไว้บนโขดหินแค่นั้นเอง
ครับ แค่นั้นเลย
แค่นั้นก็เชื่อกันว่า เป็นการใช้พระบารมีช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้แล้ว เป็นขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านได้
ถูกต้องครับ มันคือพลังทางใจ แล้วต่อมาเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถพระโอรส ท่านก็โปรดให้อัญเชิญรูปปั้นพระรามแผงสอนไปตั้งไว้ตรงนั้นด้วย หันหน้าไปทางทิศที่เชื่อว่ามีปัญหา เหมือนกับ เป็นสัญลักษณ์ว่ากษัตริย์ ซึ่งตามคติถือเป็นพระนารายณ์อวตารหรือพระราม มาปราบสิ่งชั่วร้าย ปราบยุคเข็นให้
เป็นการใช้สัญลักษณ์ความเชื่อมาช่วยแก้ปัญหาจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ สร้างความมั่นคงทางจิตใจให้ผู้คน
เอาละค่ะ เราคุยเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องความเชื่อกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้อยากจะชวนเปลี่ยนมุม มาดูอีกด้านหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ลึกลับ แต่ น่ากลัวไม่แพ้กัน คือเรื่องของอำนาจรัฐที่แสดงออกผ่านการลงโทษในอดีต โดยเฉพาะโทษประหารชีวิต
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านที่น่าสนใจ แต่ก็น่ากลัว ถ้าเราไปดูในกฎหมายเก่าๆ อย่างกฎหมายตราสามดวง โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าพระอัยการกบฏศึกนะครับ ที่ว่าด้วยความผิดร้ายแรง อย่างกบฏ ล้มล้างราชบัลลังก์เนี่ย โทษประหารนี่โหดเหี้ยมมาก มีระบุไว้ถึง 21 สถาน หรือ 21 วิธีเลยทีเดียว
21 วิธี
ครับ แต่ละวิธีนี้แบบ เกินจินตนาการปัจจุบันมาก เช่นเอาเหล็กแดงเผาไฟแทงสมอง หรือเฉือนเนื้อไปทอดให้เจ้าตัวดู หรือจับโยนให้หมาป่ารุมกัดในกรง
อุ้ยฟังแล้ว
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย การตัดหัวดูจะเป็นวิธีที่ ปราณีที่สุดแล้วในบรรดาทางเลือกพวกนั้นครับ
แล้วการประหารสมัยก่อนก็มักจะทำในที่สาธารณะด้วยใช่ไหมคะ ให้คนเห็นเยอะ
ก็แถวแถววัดพระพลาชัย จุดประสงค์ก็คือ เชือดไก่ให้ลิงดู เป็นการประกาศอำนาจรัฐ แสดงให้เห็นว่าถ้าทำผิดร้ายแรงผลจะเป็นยังไง
ๆ บางทีก็มีแห่ประจานก่อนประหาร หรือพอประหารเสร็จก็เอาหัวไปเสียบประจานต่ออีก
ครับ อย่างกรณีเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทร์ที่ก่อกบฏแล้วถูกจับมาได้ ก็ไม่ได้ถูกประหารทันทีนะครับ แต่ถูกนำไปขึ้นขาหยั่งให้ประจานตัวเอง ประกาศความผิดตัวเองกลางฝูงชนที่วัดพระพลาชัย
โห โดนทั้งประจานทั้งด่าทอ
ครับ โดนขว้างปาของใส่จนสุดท้ายท่านก็ประชวรแล้วก็สิ้นพระชนหรือพิราลัยไปบนขาหยั่งนั้นเลย ซึ่งมันสะท้อนมุมมองเรื่องการลงโทษ เรื่องความยุติธรรมที่ต่างจากที่เราคิดกันตอนนี้มากครับ
แต่ถ้าเป็นเจ้านายหรือเชื้อพระวงศ์ที่ทำผิดถึงขั้นต้องประหาร จะมีวิธีพิเศษอีกแบบใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์
ใช่ครับ อันนี้เป็นวิธีเฉพาะสำหรับชนชั้นสูง ตามคติความเชื่อเรื่องสมมุติเทพ ที่ว่าเลือดกษัตริย์เป็นของสูงศักดิ์ห้ามตกถึงพื้นดิน
ก็เลยต้องหาวิธีที่ไม่ให้มีเลือดออก
ครับ ก็คือใช้ท่อนไม้จันทร์ซึ่งเป็นไม้หอม เอามากระทุ้ง หรือทุบที่พระเศียรหรือพระนาภีท้องให้ช้ำในสิ้นพระชนจากภายนอก โดยไม่มีเลือดออกสู่ภายนอก สถานที่ทำก็มักจะเป็นวัดอย่างวัดโคกพญาสมัยอยุธยา หรือวัดปทุมคงคาสมัยรัตนโกสินทร์
ซึ่ง น่าเศร้าที่กษัตริย์อยุธยาหลายพระองค์มาก ก็สิ้นพระชนม์ด้วยวิธีนี้เพราะการแย่งชิงอำนาจกันเองนะคะ
ใช่ครับ เป็นโศกนาฏกรรมซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลย แต่โทษประหารที่โหดร้ายทารุณพวกนี้ มันก็ค่อยๆ ถูกยกเลิกไปนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่สมัยร.5 เป็นต้นมา ที่เราเริ่มติดต่อกับตะวันตกมากขึ้น ก็มีการปฏิรูปกฎหมายกระบวนการยุติธรรมให้มันเป็นสากลมากขึ้น
โทษแปลกๆ โหดๆ ก็หายไป
ครับ การตัดหัวเองก็ถูกยกเลิกไปในสมัยร.6 เปลี่ยนมาเป็นการยิงเป้าแทน แล้วต่อมาก็เป็นการฉีดสารพิษอย่างในปัจจุบัน แล้วที่สำคัญคือเปลี่ยนจากการประหารในที่สาธารณะ มาเป็นการประหารในที่ลับแทน แล้ว
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ตั้งแต่เรื่องผีเรื่องคำสาปลางบอกเหตุ ไปจนถึงการลงโทษอันน่าสะพรึงกลัวในอดีต มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นนะคะ ที่พอมาประกอบกันแล้ว มันก็ทำให้เราเห็นภาพประวัติศาสตร์ไทยในมิติที่ลึกขึ้น มันสะท้อนทั้งความเชื่อ ค่านิยม การใช้อำนาจ โลกทัศน์ของคนในแต่ละยุคสมัยจริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราในปัจจุบันบ้างคะ
ผมว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ มันบอกเราว่าทุกๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวังเก่า วัดเก่า หรือแม้แต่ลานประหารเก่าๆเนี่ย มันมีเรื่องราว มีความทรงจำมีความผูกพันของคนในอดีตอยู่ การที่เราเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้น ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องลี้ลับหรือไม่เชื่อก็ตาม ก็ควรจะทำด้วยความเคารพนะครับ แล้วการที่เราพยายามทำความเข้าใจอดีตในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะด้านที่สวยงาม หรือด้านที่มืดมน มันก็ช่วยให้เราเข้าใจรากฐานของสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ และก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถึงแม้โทษประหารแบบโบราณจะหมดไปแล้ว ความเชื่อเรื่องผีสางอาจจะดูจางลงไปบ้างในสังคมสมัยใหม่ แต่ว่าความคิดเรื่องอาถรรพ์หรืออำนาจพิเศษบางอย่าง ที่มันผูกติดอยู่กับสถานที่หรือบุคคลสำคัญ หรือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เนี่ย มันยังคงแฝงตัวแล้วก็ส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก ตีความสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งตัดสินใจเรื่องบางเรื่องในสังคมปัจจุบัน อย่างเงียบๆบ้างหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ ครับ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกัน
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ